นะคลิปนี้พี่น้อง ตื่นเช้ามา อาบน้ำอาบท่าแล้วก็มา เสริมสวยกัน เสริมสวยว่าสิเป็นจั่งใดเนาะหน้าตาของเราตื่นขึ้นมาก็ ประมาณนี้ละจ้านอนดึกเนาะ นอนดึกตากระตูบ ตื่นสายพี่น้องแดดออกแล้วสิไปหาคลิปหาคอนเทนต์ทางใดก็แดดแดด ถ้าสิออกไปหน้าบ้านก็แดดส่องแล้ว ถ่ายภาพมันก็เบลอเด้อคันแดดแดดพี่น้องเอ้ย ถ่ายหยังก็เบลอก็เลยมานั่ง ชงกาแฟมากิน แต่งหน้าไปนำคุยกับพี่กับน้องไปนำ หน้าตากระตูบตูบนี่ละจ้าตื่นมาตื่นสายๆเนาะ อันครีเอเตอร์นอนดึก นอนดึกซั่วสิเฮ็ดงานแล้ว แม่จันก็เฮ็ดหลายช่องทาง ตื่มกันเนาะค่ะได้อันละเล็กละน้อย มื้อนี้ก็มาทาแป้ง แป้งก็บ่ได้ซื้อดอกจ้า ลูกชายให้มา แป้งก็ได้เนาะแป้งก็บ่ได้ซื้อจ้ะ แป้งก็อย่างดีเนาะทาแล้วก็ รู้สึกว่า สวยขึ้นแป้งคันเรามีแป้งทาดีๆมันติดหน้า ก็ติดหน้าดีเนาะค่ะติดหน้าดีมันก็บ่ บ่ผู้ร้ายปานใดปกติเราบ่ทาแป้งมันก็บ่เป็นตาเบิ่ง หน้าก็แหล่ๆดำๆนั่นล่ะจ้ะ ครีเอเตอร์บ้านๆเนาะ เพิ่นให้มาก็หลายอยู่ก็แบ่งปันไปให้คุณแม่วิไลวรรณนำ บ่ได้ซื้อก็ดีอยู่จ้าประหยัดเงิน เงินก็บ่ทันได้ได้อยู่ ก็ต้องประหยัดไปเนาะ อันใดเพิ่นให้มาเราก็ทาล่ะจ้ะ แนวใช้ของผู้หญิง ผู้หญิงคันบ่ทาแป้งก็บ่เป็นตาเบิ่งเด้อพี่น้อง หน้าตาของเรามันก็สิซีด สิซีดสิเป็นจุดด่างดำแหล่ๆคล้ำๆไปเนาะ พอเราทาแป้งเข้าไปแล้ว ก็ก็รองพื้นก่อนเนาะ ก็มีรองพื้นนี่รองพื้นรองพื้นก่อน แล้วก็จั่งมาทาแป้งนี่แป้งแป้งเพิ่นก็เนื้อเนียนดีนี่ แป้งก็ได้ แป้งก็สวยเพราะว่า นี่เนาะค่ะเนาะ แป้งก็งาม เพราะว่า ราคาเพิ่นก็ค่อนข้างอยากสูงถ้าเราซื้อเองก็บ่กล้าซื้อเว้าซะหม้องแล้วพี่น้องแม่จันบ่กล้าซื้อใช้เดี๋ยวนี้ เพราะว่าหยัง อันมีเงินมามันก็มีรายจ่ายเนาะค่ะในครอบครัวของเรามันก็บ่พอเพียงสิไปซื้อเครื่องสำอางได้เอง นอกจากลูกเพิ่นให้มาลูกซื้อให้ ลูกชายซื้อให้ก็ได้ใช้ของดีแหน่ ประมาณนั้นล่ะ เนาะค่ะเพราะว่าเราบ่กล้าซื้อ บ่กล้าซื้อเองเบิดหลายแล้วจ้าเบิดหลายตลับแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็เอามาให้เรื่อยๆเนาะเวลาไปหาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็เอาให้ นี่ก็เบิดแล้วนี่ก็ใช้เบิดใช้เบิดไปหลายแล้วใช้ตั้งแต่อันนี้แหละจ้ะ ใช้เข้าไปแล้วรู้สึกว่าคนผู้ให้ร้ายก็งามขึ้นเนาะ ผู้ผู้ให้ร้ายก็รู้สึกว่าดีขึ้น เนาะค่ะ ประมาณนั้นล่ะเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่แม่จันทาแล้วก็ หน้าดำๆแหล่ๆพี่น้องหน้ามีแต่จุด จ้ำๆดำๆก็รู้สึกว่า ไข้ขึ้นอยู่อันนี้เราก็ทาแบบว่าธรรมดาเนาะ แม่จันแต่งหน้าบ่เป็นดอกจ้าทาแต่แป้งกับลิปเป็นซื่อๆแม่จันแต่ง แต่เขียนคิ้วก็ยังเขียนบ่เป็นอยู่พี่น้องเขียนคิ้วใหญ่คิ้วน้อยแต่ละมื้อนี่ หากอยากเขียน เพราะว่าเราก็อยากสวยอยากงามนำเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าก็แต่งบ่เป็นดอกค่ะแต่งหน้าให้เจ้าของบ่เป็น ก็ได้ตั้งแต่ธรรมชาติไป ทาพอมันบ่ซีดบ่นี่ซื่อๆจ้ะ แต่งพื้นฐานเป็นอยู่ แต่สิให้แต่งเป็นรูปเป็นทรงเป็นหน้าแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ แต่งให้เจ้าของก็พอ นิดหน่อยได้อยู่จ้ะนี่แหละส่ำนี้แหละจ้ะขีดขีดเขียนเขียนไป คลิปนี้บ่มี สาระอิหยังดอกจ้ามา ทาแป้งก็คุยกับพี่กับน้องไปซื่อๆเนาะเพราะว่าเราเป็นครีเอเตอร์เฮ็ดหยังก็เป็นคอนเทนต์เบิดเพิ่นว่า เราก็เอา ตัวของเรานี่แหละจ้ะครอบครัวเรานี่แหละ ตัวเองนี่แหละเป็นที่ตั้งเนาะเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์ ส่ำนี้ล่ะจ้านี่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเอ้านี่เห็นบ่ มันก็บ่เท่ากันเด้ นี่แหละหม้องหนึ่งหม้องที่แม่จัน เฮ็ดบ่เป็นนี่ เห็นบ่ค่ะ มันก็เป็นน้อยใหญ่อยู่นี่เห็นบ่ เรากะบ่เป็น ได้แต่ขีดซื่อๆล่ะจ้ะ ขีดให้ดำซื่อๆ เป็นรูปเป็นร่างบ่เป็น เห็นบ่ บ่เท่ากัน เอาคลิปนี้ก็ยาวไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรามา คุยกันก็ยาวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ อด คุยกันไปเนาะ แล้วแล้วล่ะส่ำนี้ล่ะจ้ะ ส่ำนี้ล่ะพอไป ได้ พอหน้าบ่ซีด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ คุยกันไปตามเฮานั่นล่ะ ครีเอเตอร์บ้านๆ นี่ก็แม่นแนวใส่ผมบ่ทันได้ใส่ผม อันนี้แนวใส่ผม หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องแนวสิทำให้เราสวยเรางามนะแต่ว่าเราก็เฮ็ดบ่เป็นปานใดเนาะนี่ ขาดบ่ได้คืออันนี้ล่ะจ้านี่ ขาดบ่ได้เนาะคันบ่มีแว่นนี่ไปไสบ่เห็นหุ่งเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีส่ำนี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย